สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มา ดู M แต่งนะครับขอบ17นะครับ ที่ได้ลงคลิปไปนะครับ ซื้ออะไรมา ตอนปีใหม่นะ ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้ เน้นทรงนะ มาดูข้างหน้าก่อนนะครับ ข้างบนก็จะเป็นของเดิม ยังไม่ใส่นะ ใส่แต่แฮนด์ทรงกลางเลดนะครับ200 บาท มาดูข้างล่าง ก็จะเป็นตัวยกบังโคลน มี2อันนะ อันนี้ไม่ได้ใส่ ซื้อมา200กว่านะครับ แล้วก็จะมาดู วงล้อเป็นวงล้อ โยโก 1.4 สีดำนะ ราคาคู่ละ900ยางก็จะเป็น ขนาด 50/80 ต่อไปก็จะเป็นบูทตัวละ25 บาทนะครับ มาไล่น็อต จาน5ตัว จานก็จะเป็นจานเจาะรูปตีนรูปเท้านะครับ มิลลิ่ง ราคาอยู่200นะครับ มาดูดุมย่อนะชิ้นต่อไป คู่ละ1,800นะมีดินหลัง แต่ไม่ได้ใส่ มาดูข้างหลังกัน ก็จะเป็นโช้คสปาร์คไวเอสเอส ทรงจะ ต่ำนะครับ ราคา 1,000 บาท ดูน็อตสเตอร์ เป็นเบอร์ 32แล้วก็บูท นี่ครับยี่ห้อดุมย่อ มีดิสหลังแต่ไม่ได้ใส่นะ ล้อโยโก 1.4 ดูลายยางครับ ลายอะไรไม่รู้ ขนาดยางหลังก็ 60/80 รายละเอียดก็ไม่เยอะนะครับคันนี้ อาร์มก็เดิมเบาะก็เดิม ไฟท้ายซื้อมาอยู่แต่ไม่ได้ใส่กับไฟเลี้ยวหน้า เน้นทรงไปก่อนคันนี้ เดี๋ยวทำคลิปมาให้ดูอีกทีนะครับ ดูทรง นี้กันไปก่อน แล้วก็ติดไฟด้านหลัง วัยรุ่นกำลังนิยม หนึ่งตัว คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ